ไอปลาลงลงวะโอ้โหป้าระวังวังไปเดี๋ยวปลาเสียวเว้ยป้าเสียวเว้ยโหวยป้ารถตายรู้ว้ย ไอ้ม้อนระวังไอแตงทำไรไอ้มอนจะล่วงลไอ้มจะล่วงเลยมอนแค่เกเออมอนจะล่วงเลยคุณจิรมึเก่งว้ลูกพล่าอหลังสิ่งน้เลียงเรายอะล่ะอหลงิรบางโองว่ะไม่เอารถอีกโอ้โหเก่งเวย พี่รูมดูวามั่นล้มามมารอรับรถเหรอโ้ยเ้รถป้ารถป้าอันนี้รถป้าโออโอ้รถป้าลงมาอย่างเท่ คนแม่คือไปรับจ้างข้างบนดีก no ว่าป่ะเห็นไหมกูเป็นขี่รถป้าลงมาเฮ้ยเร็วเร็วเร็วจะเข็นก็เข็นจะได้ไปต่อขอบรถลงไปนูได้ป่ะอย่าพี่ลีพี่ลายอย่าพี่ลีพี่ลายใครลงมาใครเนี่ยเล็กเหรอไม่ค่อยเล็กเฮ้ยอย่าเบาอย่าเบานักนะอย่าเบานักอย่าเบานักเออเยี่ยห้อหนักเลยยังไม่ไม่เสียชีวิตเลยแล้วนิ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 ้ว

โน้ตโน้ตโน้ตเยี่ยโอเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเจ็บเปล่าเขาไม่บอกไหลเดี๊ยบ ไม่ทานไม่ทานโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเนะรวยบริจาลงมาแล้ว